โอ้โหพี่แชมป์นี่อะไรอะคะรองเท้าน้องเจเหรอ
วันนี้มาฉลองความสำเร็จผมได้ข่าวว่าเจชนานี่ของเรานี่ได้ต่อสัญญากับ mizuno นะครับฉะนั้นวันนี้ผมมีข้อความที่อยากจะฝากให้กับ mizuno รวมไปถึงใครก็ตามที่รักเจเชื่อว่าเราทุกคน เห็นจุดจุดหนึ่งที่อยากจะให้มีการพัฒนามากๆอันนี้คือการเดินทางของเจเลยนะ นี่ อันนี้คือรองเท้าก่อนที่เจจะไป mizuno นี่คือรองเท้าที่เจใช้นะครับจะได้รู้ว่าเขาใหญ่แค่ไหน ปกติเนี่ยผมใส่รองเท้าถ้าเกิดเป็นไซส์ญี่ปุ่นคือ26ถ้าเป็นยุโรปคือ41ของเจเนี่ย 25.5 ญี่ปุ่น 40.333 ยุโรปฉะนั้นนี่คือก่อนที่เจจะไป mizuno นี่คือรองเท้าที่เจใช้เลยนะครับยังมีเหงื่ออยู่เลยเห็นไหม กล้องคุณดีพอเห็นเหงื่อของรองเท้าเจไหม และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้สร้างปรากฏการณ์นะครับ เป็นรองเท้ารุ่นเจชนาธิปที่ไปเซ็นกับ mizuno เป็นรุ่น เรบูล่า แต่คู่นี้เป็นคู่พิเศษที่คุณวิวแล้วก็ พิพิธภัณฑ์แชมป์มิวดิโอร่วมกันสร้างนะจริงๆจะไม่มีอันนี้คือเหมือนกับความหวัง แต่สิ่งที่ผมแล้วก็พี่น้อง FC ของเจติดหลายคนคือนี่ผมให้คุณดูรองเท้าเจกับรองเท้าเมสซี่กันมันมี2อย่างฮะที่คู่ของเมสซี่มีและเจคือหนึ่งเนี่ยเขาเขียนแล้วว่านี่คือรุ่นของเมสซี่แต่ของเจไม่มี2คุณจะเห็นนะครับว่าตรงนี้เป็นโลโก้สัญลักษณ์ของเมสซี่ถ้าดูจริงๆมันจะเป็นตัว M แล้วก็เป็นเหมือนสัตว์นักล่าประตู ซึ่งของเจไม่มีของเจเนี่ย ดันไปอยู่ในเท้า อันนี้คือ ที่รองรองเท้า
เขียนว่าอะไรคะ
ที่เขียนว่า ชนาธิป เป็นชื่อของเจชนาธิปภาษาอังกฤษกับไทยคนก็สงสัยว่ามันอยู่ข้างในเนี่ย ใครจะไปเห็นฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเจสามารถมีฟอร์มที่รุ่งและมีรองเท้ารุ่นของเจอ่ะ เนี่ยดูเลยเมสซี่มีตรงนี้มีทำโลโก้ให้เขาหน่อย มีชื่อเขาหน่อยเนี่ยตรงเนี้ยมาอยู่ข้างนอกได้ไหมนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากไว้ ก็อันนี้คือการเดินทางของเจเลยนะนี่เห็นไหมจากนี่มานี่ แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งก็ จะมี โลโก้ของเจบนรองเท้า
อืม
เอาตรงๆ ไม่ต้องลำเอียงคุณวิว3คู่นี้คุณชอบคู่ไหนที่สุดเอาเน้นดีไซน์อย่างเดียว
ชอบคู่นี้
เพราะ
สีค่ะ
คุณชอบสีเขียวใช่ไหม
ใช่ชอบสีเขียวแล้วก็มันดูซิ่งดีค่ะมันดูแปลกกว่ารองเท้าฟุตบอลส่วนใหญ่รองเท้าฟุตบอลชอบแบบเรียบๆหรืออะไรแบบเนี้ยแต่นี่เขาจะมีแบบสามเหลี่ยมอะไรของเขาเนี่ยที่เป็นการดีไซน์เลยชอบ
ผมชอบคู่นี้
อืม เขามีชื่อ
นี่ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยต้องเอามาดูหน่อยเดี๋ยวของหาย
วิวออกวิวออก
ตำรวจต้องเอามาเข้าเซฟหน่อยเพราะคู่นี้มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็มีทั้งภาษาไทย